วิธีการแรกขั้นแรกก็ใส่ กบซะก่อนเพื่อสิไปคั่วกับ ไปคั่วกับพริกแกงที่เราโขลกไว้เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ ปรุง <coughs> โอ้ยมันไอ นะฮะ เพื่อสิปรุงรวนเนื้อกบให้มันสุกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน อ่าจากนั้นก็ใส่น้ำ ปลาแดกไปจัก นาทีหนึ่งเพื่อสิไปรวน กบมันเข้ารสชาติ นะครับ จากนั้นก็ทำการรวนเนื้อ ให้มันเข้ากับเนื้อกบซะก่อน วิธีแกงเข้ากับเนื้อกบนะฮะ กระทะก็สิขวมเข้าไป รวนได้สุกพอประมาณแล้ว เตรียมเครื่องลงต่อไปนะครับ ขั้นแรกที่เราเราก็ต้องเอา มะเขือลงไปก่อนนะครับตำมะเขือลงไปก่อนเพราะว่ามะเขือนี่เป็น อะไรที่สุกยากนะครับอะไรที่สุกยากแล้วก็ จะต้องใช้เวลานานแหน่จักหน่อยนะครับ อ่าถ้าชิ้นใดที่เราสับบ่ละเอียดก็เอาอ่าทัพพีนะครับในการขยี้ขยี้ให้มันแตกออกจากกันก็ได้นะครับ อ่าหลังจากนั้นก็สิเป็นบวบกับผักส่วนที่เราเตรียมไว้นะครับเอามาลง นะครับเอามาลงให้มัน ใส่เบิดซุอย่างซุแนว ที่เราเตรียมไว้นะครับเราอยากกินผักหยังเราก็เอาใส่นะครับเราก็เอาใส่มันจะได้อ่า กลมกล่อมกันนะครับ อ่าเราก็อาจใส่น้ำล้างครกเข้าไปเพื่อให้ความกลมกล่อม ใส่น้ำปลาเล็กน้อย แต่เราเติมทีหลังได้ ใส่หลายเดี๋ยวมันเค็ม จากนั้นเราก็ คน นะครับผักให้มันเข้ากันนะครับ รอสักครู่ให้น้ำ ผักเราสลดลง นะครับ อ่อมกบเราก็สิ ได้เครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับในกรณีที่เรา เอาเอา ใส่กระทะนะครับเราต้องมีฝาหม้อในการปิด เพื่อให้ผัก สุกนะครับเพื่อให้ผักสุกหลังจากนั้นเราจะมาชิมอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ถ้ามีไผมีใบแมงลักก็ใส่ใบแมงลักนะครับนี่พี่น้องข้าวเบื่อ จีแล้วก็สิมีหน้าตาจั่งซี้เราก็สิเอาไปตำ นะครับตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ละลายใน อ่าอ่อมกบเรานะครับ นี่เนาะนี่ ข้าวเบื่อใส่ลงไป ตำแหลกๆแล้วก็ใส่ลงไป นะครับ คนเข้าไปมันจะเฮ็ดให้อ่อมเฮาเข้มข้นขึ้นนะครับอ่าอันอันนี้ก็ต้องใส่น้ำล้างครกอีกเทื่อนึงนะครับนี่ใส่น้ำล้างครกนี่อีกเทื่อนึงเนี่ย ใส่น้ำล้างครกลงไปเด้อพี่น้องเด้อ มันเข้มข้นขึ้นอ่าน้ำอ่อมเฮาก็จะได้เพิ่ม จำนวนปริมาณน้ำน้ำขึ้นบางคนก็อยากจำอยากสดก็แล้วแต่สะดวกไผสะดวกมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อ่อมเฮาก็กำลังที่สำเร็จเสร็จสิ้นกระบวนการเต็มที่แล้วครับเต็มร้อยแล้วว่ามีอีหยังแน่นะครับซึ่งขั้นตอนขั้นกระบวนการขั้นต้นว่าวัตถุดิบเฮามีหยังแน่เฮาก็ได้บอกแล้วไปเนาะบอกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ ฝากไว้แน่เด้อครับช่องอ่าอีสานบ้านนาพาเพลินนะครับการทำมาหากินกับข้าวกับน้ำนะครับหลากหลายสไตล์วาไรตี้นะครับในการที่จะนำเสนอบนโลก ออนไลน์เฮาซุมื้อครับก็อยากให้เห็นวิถีชีวิตบ้านนาเฮานะครับว่ากันอยู่แบบใดนะครับทำมาหากินแบบใดนะครับอ่าก็สิมีหลากหลายวิธีหลากหลายวิดีโอนะครับที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงนะครับ ก็จังใดก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังแรงใจให้อ่าอ่าผู้จัดทำนะครับเพื่อให้อ่าได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่เฮาสิมาใส่ก็คือใบแมงลักหรือผักอีตูบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสิได้มีกลิ่นหอมนะครับมีกลิ่นหอมในการ อ่า อ่าชวนยั่วยวนให้เฮาอ่าอยากรับประทานนะครับอันนี้ก็คืออ่อมกบนะครับอ่อมกบอ่อมกบบ้านนะครับอ่อมกบนา เมื่อคืนได้มาสองโตนะครับ อ่า อ่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง อ่อมกบเฮาก็ได้นะครับ อ่าเป็นตากินบ่ นะครับ อ่อมแบบบ้านๆเลยได้พี่น้อง แบบว่าบ้านบ้านเฮาเลยนะครับ อ่าก็ คิดฮอดคิดถึง ผู้ อยู่เมืองไกลนะครับ อ่าว่า อ่า สิได้กินจั่งซี้บ่น้อนั่นนะ เอา จั่งใดก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงกันและกันนะครับ อ่าก็อย่าลืม กด Subscribe ช่องอีสานบ้านนาพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ